สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ นี่ มีน้องจูเนียร์ด้วยนะครับนี่
ครับสวัสดีครับ
สิครับ แล้วก็เจนชัย
ครับ สวัสดีครับผมเจนชัยครับท่านผู้ชม
วันนี้เราจะไปกัน วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ได้พาพี่สายลมนะครับ มาที่บ้านหลังหนึ่งนะซึ่งมีชายใส่หน้ากากใส่อยู่
อืม
ซึ่งชายชายคนนี้นะท่านผู้ชม เขาเนี่ยจะคอยทำร้ายเด็ก ไม่ชอบผู้คนอะไรประมาณนี้อ่ะพูดง่ายๆนะ
อืม
ใครที่มาแถวนี้นะก็แบบ จะโดนทำร้ายอย่างนี้นะครับ แต่ก็จริงๆแล้วเรามากันน้อยมาก สามคนนี่จริงๆแล้วเรามากันห้าหกคนเลยนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาซุ่มดู
อืม
เราจะไม่ไล่ตามจับนะครับเพราะว่าเรามากันน้อย ครับผมนะ
อืม แสดงว่าดุมากเลยใช่ไหม
ดุมากใช่
โอ้
แต่ว่าถ้าแบบเราทำมันก่อนนะมันก็จะดุแต่ว่าถ้าเราไม่ทำมันมัน ก็จะอยู่ของมันนะ
โอ
แต่เราแค่มาดูว่ามันยังอยู่อีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ
้ ได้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  โอเคผมไม่เคยมาเลยนะครับ
ครับผม
ผมเพิ่งจะมาครั้งแรกนะ
ใช่ โอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับขอคนละหนึ่ง
ไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ
หนึ่งติดตาม นะครับพี่สายลมเลยนะครับไปเราไปกันเลยครับผม
อืม ไปไปกันเลยดี กว่า
let's go
ไปกันดีกว่าครับไป
ต้องทางเข้านะพี่พี่ แต่เราเนี่ยจะต้องระวังตัวตัวเองมากๆเลยนะครับ
โอ้
แล้วก็น้องจูเนียร์ก็จะให้ใส่นะครับ ใส่ใส่
นี่เป็นต้นไทรนะ
หมวกนะพี่พี่ใส่
ต้นไทรที่นี่น่าจะเฮี้ยนพอสมควรเลยนะครับ โอ้
น้องชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยน้องเสือเนี่ยเคยพามาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้แบบ
แต่อากาศร้อนมาก
ใช่แต่ก็ ถึงว่ายังไม่แรงมากนะพี่สายลม นะ เดี๋ยวเราไปกันเลยพี่ เดี๋ยวผมพาพี่มานะ ตรงนี้เลยมันจะ มันจะเป็นทางเข้าตรงนู้นเลยท่านผู้ชม นะ
โอ้โหแดดร้อนมากเลยนะพี่พี่
อะไรนะ
โอ้
ชินี่อุ้ย ให้น้องเดินข้างๆผมนะ นี่ มาถึงไม้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ
โอ้
ถือไม้ด้วยมีความฉลาดคล่องแคล่วนะท่านผู้ชมเดินไวด้วยนะ น้องเดินไวมากๆเลยนะท่านผู้ชม
โอ้
มีปลาด้วยอ่ะท่านผู้ชม
ที่นี่มีสายน้ำด้วยนะ
มีปลาด้วยนะครับน้องใส่มากๆเลย น้องใส่ลมนะ
โอ้ อ่า มีปลา
น้องใส่มากบรรยากาศดีมากๆเลย ดูด้วยน้องเหมือนลิงจานเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้น้ำนี่เยี่ยมเลยนะครับ
บอกเลยว่าแดดร้อนมาก
ไม่รู้ว่าจะเข้าทางนี้ได้หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะเพราะว่าแดดมันแรงมากนะครับ
แรงมากเลยแดด
แต่ก็จะนะครับซุ่มดูนะครับ นี่เป็นบรรยากาศดีบรรยากาศดีมากๆเลย
โอ้
ที่นี้จะเป็น ที่เก่าของชาวบ้าน แต่ว่าตอนนี้นะครับไม่อยู่เลยครับ ก็กลายเป็นชายปริศนาไร้หญิงไทยนะครับผม แต่เราเนี่ยก็ระวังมากๆเลยนะครับ
โอ้
โอ้ต้นไม้นี่ยังดูเขียวเลยนะพี่สายลม
พื้นที่ดูสวยมากเลย
ใช่ โอ้ดูที่สวยมากเลยนะพี่
สวยสวย
สวยนะ
น่าอยู่นะตรงนี้
ใช่ บรรยากาศก็ดีดีเลยดูดิ เสียงแล้วพี่สายลม เสียงภูเขานะพี่สายลมนู่นเลย สวยมาก
โอ้โห
ใช่สวยมาก
บรรยากาศคือดี
ไปพี่สายลมเดี๋ยวเราไปกันเลย นี่น้องเจเนียก็ชอบมากๆเลยนะครับชอบการผจญภัยนะท่านผู้ชม นะ ยู มานี่มานี่ เรื่อย น้องจะจะลืมน้ำหน้าผมอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชม ดูดิน้องแบบเหมือนจะรู้ว่าเราต้องไปเจออะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ใช่ น้องใช่หรอไหม
มาไป
ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะไม่ถนัดไงพี่
อืม
ยูพี่ลิ เพราะว่าน้องเนี่ย จะลุยหน้าอย่างเดียวเลยถ้าผมไม่จับมันเนี่ยนะ ก็คือแบบเราต้องระวังตัวไว้ก่อนนะพี่นะ ได้ยินปะ พี่สายลมได้ยินอะไรปะ
มันมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า
ใช่เหมือนเสียงเดินนะ หรือว่ามันรู้ว่าเรามาวันนี้นะ ถึงไม่เอามาก่อน วันนี้วันเด็กพาน้องผจญภัยนะ พาน้องจูเนียร์ผจญภัยนะครับ ก็อาจจะเป็นการผจญภัยที่ เหมือนน้องเจออะไรสักอย่างนะพี่
โอ้ นั่นคือบ้านใช่ไหม
ได้ยินเสียงเหรอ
เสียงคุยกัน
ใช่ ได้ยินปะ
ได้ยิน อุ้ย
อะไรร่วงวะพี่ ที่เราซูมไปที่อะไรเนี่ยมั้ย เสียงอะไรวะ ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่านะ มันจะมีคนอยู่ข้างในบ้านนะพี่ เจอปะ ชมเหมือนมีคนจะอยู่ในบ้านร้างนะครับ
เสียงมันดังมาจากข้างในนะ
ใช่ จะได้ยินอะไรปะ
บ้านอยู่ข้างหน้านะ
เนี่ย น้องเชื่อฟังผมมากมากเลยนะ ผมบอกไม่ต้องไปไกลน้องก็ไม่ไปไกลนะครับ น้องก็ยังอยู่กับผมนะพี่นะ ถ้าเป็น ศูนย์จุดห้า จะได้มองเห็นกว้างๆเลยนะผู้ชมนะ จะลองก้าวไปปะ
ซุ่มดูดีกว่าไหม
ซุ่มดู
ซุ่มดู
ใช่ต้องซุ่มดูพี่ ไม่งั้นเรามีเด็กด้วยนะ
โอ้ เฮ้ย เสียงมันมาจากข้างในอ่ะ
ใช่ใช่
เรามาใกล้ขึ้นเราก็ได้ยินนะ
เฮ้ยดูดิดูมันฟันที่พี่ ใครฟันไม่รู้อ่ะ
เราได้ยินใกล้ขึ้นอ่ะโอ
อืม้ เห็นรอยฟันป่ะพี่
เห็นเห็นเห็น
มันมีรอยฟันนะนะ อันตรายมากเลยครับผู้ชม
ใครมาฟันอะไรอ่ะ
เอาพี่แอบตรงไหนดี
เนี่ยหลังหลังต้นไม้นะ
ต้นไม้นี้ป่ะ
ใช่
มันจะมิดเหรอ
เขาไม่เห็นหรอกเขาอยู่ในบ้านเราก็ซ่อนไว้
นี่ไงนี่ต้นนี้ก็ได้
หลังต้นไม้
เนี่ยต้นนี้ใหญ่ดี นะต้นสนเนี่ยใหญ่ดีครับผู้ชม แอบตรงนี้แล้วว่ะพี่
ได้ได้ได้
ทำไมเดี๋ยวผมไปตัดกิ่งไม้มาก่อนบังไว้ตรงนี้ไง
ได้
เดี๋ยวเราหาที่แอบดู เอาใบไม้บังตัวเรานะพี่ ไม่ใช่มามาข้างหลังเรานี่แย่เลยนะ อะไรตรงนี้ดีกว่าแอบดูตรงนี้
นี่นะ
เผื่อมันกลับมาใช่ ผมเคยสู้มันดูอยู่มันจะมันจะกลับมา ไปเลยสู้กันเลย
แต่เสียงก็ยังดังอยู่ข้างในนะ
ใช่ใช่ใช่
ซุ่มดู
ครับตอนนี้เราก็ซูมดู
ซุ่มดูตรงนี้ดีกว่า
ให้น้องอยู่ใกล้ๆผมนะท่านผู้ชม แต่เหมือนน้องจะ น้องจะช่วยดูนะ อืม นะท่านผู้ชมน้องชอบอยู่ อย่าไปใส่ลม ได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยิน
ในมือเราปางกับต้นไม้นะพี่ ท่านผู้ชมจะเจอบ้านหลังนี้ไหม ที่มันชอบอยู่นะท่านผู้ชมนะ ใช่พี่ที่มันชอบอยู่ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะครับผมแล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นใบไม้
ใช่บังไว้
ใช่ใช่ มันก็ถือว่ามันตลอดเลยนะพี่นะ
เตรียมพร้อมใช่ไหม น้องจูเนียร์เตรียมพร้อม เตรียมไม้มาพร้อมเลย
พี่สายลม ได้ยินเสียงอะไรปะ
ได้ยิน เหมือนคนคุยกันนะ
มันจะลุกขึ้นผมแช่นอนตั้งลงนะครับชม เราต้องดูเงียบๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนวะพี่สายลม
น่าอยู่ในบ้านป่ะ
โอ้ เราก็ไม่กล้าเข้าไปมั่วนะเพราะว่ามีเด็กนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปมั่วไม่ได้นะเพราะมีเด็กมีเด็กนะฮะ นะพี่สายลมนะ
ใช่
เสียงอะไรวะ อะไร
อะไรน้อง เฮ้ย น้องเช็คนะ
ใครมาท่านผู้ชม
เหมือนใครลงมาข้างล่าง
พี่สายลมเจอปะ
เหมือนมีใครเดินลงมา
เบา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  ตอนนี้เราช่วงเราเนี่ยเรากำลังสูง
ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นเราหรือเปล่า
น้องจูเนียร์ได้ถึงไหมหรอ มันอยู่นี่เหรอพี่สายลม พี่สายลม มันอยู่ไหนวะ
มันยังเดินมัน
ใช่ปะ
มันเดินอยู่ฝั่งนู้นนะ
เรา
น้อง
จะเข้าไปห้ามมันเราก็มีเด็กด้วยนะ เจอพี่
เจอเจอเจอ ต้องไปห้ามน้องไว้นะเดี๋ยวน้องวิ่งออกไป
ใช่เราไม่ได้ยินเสียงเลยวะ มันเดินมาแล้วนะ เฮ้ยกล้องเป็นไรวะ
เดินไปเดินมา
กล้องเป็นไรพี่สายลม กล้องผมไม่ชัดอะ มันโฟกัสอะใบไม้อะ เดี๋ยวผมซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะ ไม่เจอหน้ามันเลยอะ
เดินหาอะไรอะ
ไม่รู้อะ ว่ามันจะได้ยินว่าเราอยู่
เมายาหรือเปล่า
พี่สายลมเจอปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พี่สายลมถือก้อนเลย ถือก้อนนะลูก เฮ้ยมา คืนนี้บ้านแล้วก็วิ่งคนแรกเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ม่วงมันลงพี่สายลมเก็บไปเลย เฮ้ยมันตามมาไหม ตามมาพี่สายลม
เหนื่อย
บอกแล้วพี่ให้ดูน้อง
น้องวิ่งออกไปอ่ะ
ดูแบบเบอร์แล้วก็มีการสงสัย
อยู่ดี
น้องเหนื่อยเลยนะ
อยู่ดีก็วิ่งออกไปเฉยเลย
อันนี้เราก็ออกมาได้สักพักแล้วนะครับผู้ชม คือแบบมันกลับไปแล้วนะครับ เหนื่อย
เหนื่อย
น้องเหนื่อยเลยครับผู้ชม
เหนื่อยมาก
ไปกินน้ำกับพี่สิ อู้หูอู้เอาที่เอาที่เอาที่ เอาที่ วิ่งมาเร็วมากเลยพี่ น้องไม่น่าวิ่งเข้าไปใส่เลยอะ
เหนื่อย
เอางี้เดี๋ยวเราเก็บน้องไว้ตรงนี้ได้ปะ
ได้
ได้ปะวะ
น่าจะได้แหละ
แล้วก็เราเข้าไปดู
เราเข้าไปซุ่มดู
ใช่
ว่าเขาทำอะไรอยู่
ใช่ใช่ น้องยังไหวน้องยังไหว
ไหวอยู่อ่ะ
ใช่
อยู่อยู่ดีก็วิ่งเข้าไป
เออ ขนาดเราจับไว้แล้วเนี่ย ไม่ไม่คิดว่าน้องจะเป็นอย่างนี้ไง เฮ้ยใช่หรอเสียงอะไรวะ มันอยู่ไหนแล้วพี่
ไม่ดูเหมือนกัน
เมื่อกี้เหมือนมันจะดาวมันอยู่แถวนี้นะ ไหนวะ หายไปเลยพี่ พี่ดาบต้องบอกน้องนะเพราะว่าน้องเนี่ยเคยมากับน้องเสือแล้วไง ไม่คิดว่าน้องเนี่ยจะขาดใจมานะ ก็คือแบบเจอปุ๊บน้องวิ่งใส่เลยอะ
อืม เผลอแป๊บเดียววิ่งเข้าไปเลย
น้องเขาคิดว่าเราเนี่ยไม่กล้าสู้มันไง น้องก็เลยทำให้ดูอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้กำลังถ่ายอยู่นิ่งๆเลยอะ น้องวิ่งเข้าไปใส่เลยนะพี่นะ
เออ โอ้ยเหนื่อย
เหงื่อแตกยับเลยพี่เหงื่อแตกไหม
จะเหลือนะ
แตกแล้วนะ โนโน ไม่
เหนื่อย
ไม่นะ โอเคนะท่านผู้ชมผมบอกว่าน้องเนี่ยมันต้องไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ ไม่ต้องวิ่งใส่นะครับผมนะเมื่อกี้ดีนะมาตีน้องไม่โดนนะ
ใช่
น้องเนี่ยล้มก่อนนะท่านผู้ชมนะ โหไวมากเลยพี่
เหนื่อย
ไปเดี๋ยวเราพักก่อน เราดูว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงต่อนะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากเขตของมันแล้วนะท่านผู้ชม
ใช่
น้องใจถึงมากๆเลยอะ
ใช่น้องใจถึงมาก อยู่ดีแล้ววิ่งเข้าไปปุ๊บเลย
ดู โนไม่ไม่ โอ้ โอเคโอเคนะผมบอกว่าไม่นะท่านผู้ชมน้องบอกโอเคโอเค นะผมบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งแล้วนะ วันหลังก็ไม่พาน้องมาแล้วนะ เพราะว่ามันอันตราย เดี๋ยวไม่ใช่ว่ามันถึงมีดมาแล้วนี่ดีมันถึงไม้พี่
ใช่
ถ้ามันถึงไม้เนี่ยน้องแย่เลยอ่ะ
ถ้าถือถ้าถือมีดนี่ลำบากเลยนะ
ใช่ ดีน้องใส่รองเท้าแบบโอ้โหอุ้ยใบลงทุนรองเท้ากระเด็นหมดเลยอ่ะ
หมวกหมวกก็กระเด็น
หมวกก็กระเด็นนะท่านผู้ชม ดู โอเค โอเคท่านผู้ชม
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเดินมาแล้ว มาแล้ว
ไปไปมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วไปไปเรากลับกันดีกว่าเรากลับกันดีกว่า เหมือนมันจะไม่เห็นเรานะ
ไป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 ดีกว่า
เฮ้ยรองเท้าน้องรองเท้าน้อง
ไปแล้ว แล้วรองเท้า
รองเท้ามันหาย
แล้วรองเท้า
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยนี่
ไปไปไป ท่านผู้ชมครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผู้ชมนะ พาน้องกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวอันตรายนะครับน้องกลัวมากๆเลยนะ น้องวิ่งกลับแล้วท่านผู้ชม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ